เราจะฉากเตะบอลแล้วครับ เราไปให้กำลังใจน้องดาวเตะบอลนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่ามีเสียงเพลง ครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ปิดเสียงครับเพราะว่ามีเสียงเพลงนะครับ น้องดาวเตะแล้วนะครับ น้องดาวเตะแล้วก็กลับแล้วครับ เดินไปหาแม่แป้งแล้วครับเมื่อกี้ครับขอบคุณนะครับ เตะแล้วครับน้องดาวครับคอนเขียวต้องขออนุญาตปิดเสียงต่อนะครับ โอเคครับขอโทษขออภัยครับที่ปิดเสียงครับเพราะว่ามีเสียงเพลงเมย์เก็บตังค์กับน้องหน่อย เมย์จ๋าเมย์จ๋าด้วยเมย์จ๋า เมย์จ๋า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ให้ถ่ายได้ครับ ถ่ายรูปกับโมเมได้นะครับถ่ายรูปกับช้างได้นะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษขออภัยครับเสียงตอนนี้เขาปิดเสียงนะครับเอ้ยปิดเสียงเพลงนะครับควานเขียวก็ขออนุญาตใช้เสียงได้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ นี่นะ เอาเข้ามาถ่ายได้ครับเข้ามาข้างครับ จับได้ครับเมย์จ๋ากอดนะครับกอดเอวเมย์ เมย์กอดเอวเอวใหญ่เกินไปไหมเมย์ <laughs> เมย์กอดเมย์
นะครับก็นะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับไปยังน้องๆนะครับจากผู้โมวิทยาคารเนาะนะครับก็นะครับระหว่างนี้ก็นะครับตามอัธยาศัยก่อนกันแล้วกันนะครับก็นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับให้พร้อมกันที่รถเลยนะครับระหว่างนี้น้องๆก็ตามอัธยาศัยได้เลยกันแล้วกันเนาะนะครับอยากจะเดินไปชมโครงการเนาะ
ครับผม ใครจะถ่ายมีไหมครับ โอเคเมย์ใส่เกียร์ถอย ถอยหลังเมย์ หนูถ่ายไหม เมย์ถอยไปแล้วนุ่น รีบขึ้นรถเลยครับนักเรียนเดี๋ยวไป เมย์จ๋าเยอะเยอะเยอะ ไปเมย์ เรากลับบ้านเราต่อว่า ไป เมย์ เมย์จ๋ามาฝั่งนี้ เมย์ เมย์จ๋าฝั่งนี้ เมย์มาฝั่งนี้ ลืมตะขอเอาตะขอก่อน เมย์จ๋า มานี่เยอะ เยอะเยอะมานี่เรา มามามาเยอะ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  มาเร็วมาเร็ว มามา เมจ๋ามา เสร็จแล้วครับก็แสดงวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ ไปเก็บตะขอกลับบ้านเราเก็บ อ่ะกลับหลังหัน กลับหลังหันครับถอยกลับหลังหัน ไป ครับผมขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ก็โมเมก็จะกลับไป ที่ พักตัวเองครับ ธรรมดาก็จะอยู่จุดนี้นะแต่วันนี้ควานเขียวจะทำธุระครับมีธุระก็จะ กลับครับ มีงานเข้าต่อ นี่ เป็นกิจวัตรประจำวันของโมเมครับของควานเขียวนะครับ สวัสดีครับสนุกไหมครับดูการแสดง สนุกไหม ฮะ
สนุกค่ะ
สนุกไหม จำชื่อช้างได้ไหมเนี่ย
จำได้
มีกี่เชือก ไม่ต้องอายคนเยอะแยะ <laughs> โอ้อายครับอายครับอายควานเขียวหรืออายกล้องก็ไม่รู้นะครับ อายควานเขียวแน่เลยครับ เมรอก่อนครับหนูน้อย เมจ๋ามาฝั่งนี้ เมจ๋า มาฝั่งนี้ วิ่ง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 มาเม โอ้โหคิวยาวเมปะเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า คิวยาวครับอาบน้ำคิวยาว เราไปอาบน้ำที่นู่นก็ได้ที่บ้านเรา โอ้ลองเดินผ่านนี่เราจะกลัวรถบัสรถทัวร์ไหมโมเม ครับนี่ เราลองเดินผ่านเนี่ยโมเมจะตกใจจะกลัวไหม นะครับ ใครจะกลัวใครครับตอนนี้ นะครับใครจะกลัวใครครับ โอ้โห หลบครับโอ้โหใครจะกลัวใครใครจะหลบใครครับตอนนี้ ใครจะหลบใครครับตอนนี้ โมเมครับ คอยเมคอย อ๋อเมจ๋า เอ้าเด้งมาหาอะไรเนี่ยมะพร้าวเม เม <laughs> มะพร้าวถอดเสื้อไป เรากลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับไปพักเรา โอ้ โอ้ อากาศกำลังจะร้อนเลยครับ อะไรครับ เดี๋ยวจะเอากระดิ่งใส่ให้หนูอีก ขอบคุณครับขอบคุณพี่กิ่งนะครับสำหรับสร้อยคอนะครับ สร้อยคอ ขอบคุณมากๆครับพี่เก่งครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวควานเขียวจะไป กระดิ่งครับยังลืมอยู่กับ น้องบิ๊กอยู่นะครับ กระดิ่งนะครับ เดี๋ยวจะใส่กระดิ่งให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ พอใส่เชือกแล้วก็จะมี เป็นสีสันที่แบบสวยครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้น้องบิ๊กถักไว้อีกครับโอ้น้องบิ๊กเนี่ยทำสวยมากเลย น้องบิ๊ก อะไรเมย์ ไป โอ้ร้อนร้อน ไปเล่นน้ำอยู่นู่นไหมปะ ฮะ ครับผม นี่ฮะ
แม่
<laughs> ไป เอาไปอาบน้ำไหมปะ น้องดาวสงสัยถึงที่พักแล้วครับน้องดาวเนี่ย น้องดาวน่าจะไปถึงที่พักอยู่ ข้างในแล้วครับ ดูแล้ว อะไรเมย์ อะไรครับ หนูเป็นไร ฮะ <laughs> โอ้ เมย์มาฝั่งนี้จ้ะ เร็วเร็วเร็วเล่นน้ำเร็ว เมย์จ๋า มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อยู่ โอ้โหอบอ้าวจริงๆครับวันนี้ เป็นวันที่อบอ้าวครับวันนี้ มาเล่นน้ำมาเร็ว เร็ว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 ร้อนไหมเร็วเร็วเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ถึงฮะ โมเมแกล้งควาญเขียวให้วิ่งตาม <laughs> แล้วส่งโมเมไปพักผ่อนแล้วครับ โอ้ ร้อนไหมเม มา มา ร้อนมา ตะขอมาเร็ว มา ตะขอมา มา ไป ไป ไปเล่นน้ำ ไป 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 วิ่ง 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 ไป ไป ถ้าร้อนไป ไป ไป เล่นน้ำเลย ไป ไป โอ้โห ไม่ใช่เครื่องจะร้อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวควาญเขียวขออนุญาตจับเครื่องนะครับ ร้อนนะ ถ้าเครื่องร้อนจะตัดเองนะครับ <laughs> นี่จ๋าไปพักแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้เล่นน้ำ คลายความร้อนก่อนครับ อ่ะ เล่นน้ำนะครับ One, two เอา อาบเองนะครับ ร้อนแบบไหน เออ อาบเองเลย ร้อนแบบไหน หนูเล่นเลย เออ ไหนจับดูสิ น้ำร้อนไหม โอ้ น้ำเย็นอยู่ครับ ไม่ร้อนครับ น้ำไม่ร้อนครับ บนสูง อาบน้ำเลย One, two คอ วันจันทร์อังคาร อาบเอง เร็ว อาบเองเร็ว One, two คอ เออ บนสูง เออ อาบเองเร็ว บนสูง บนสูง เออ เออ อาบเองเร็ว เร็ว อาบเองเร็ว แม่ บนสูง บนสูง สูง One, two คอ วันจันทร์อังคาร อีอาสั้น <laughs> โอ้โห อาบให้ข้างบนหน่อยแม่นุ่น บนสูงบน สูง นู่น อาบให้ช้างงาข้างบนหน่อยแม่ นู่นนะ ช้างงาข้างบนน่ะ อาบให้หน่อยวะ <laughs> แม่ นู่นนะ เอ้ย เออ บนสูงบน สูง อิ๊ช เดี๋ยว สูง สูง หายร้อนยัง โอเค ไป โอเค มาเร็วมา ไป กลับบ้านเรา เมย์จ๋า มา มาเร็ว มาเร็ว เยอะ หายร้อนยัง มา มาเร็ว เยอะ ข้ามมา ข้ามมาครับ ค่อยๆเดินครับ เน้นความปลอดภัยเมย์ ค่อยๆเดิน เน้นความปลอดภัยครับ โอเค เยี่ยมมาก มา เยอะ มาเร็ว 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 หนูน้อย สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยผู้อ่อนโยน ไป ไหนน้องดาวถึงแล้ว นู่นกับแม่แป้งอยู่ โอ้ คือฮ้อนแท้มื้อนี้แม่ หายร้อนยัง ฮะเมย์ หายร้อนยังครับ ไป อะไร อะไร ตกใจอะไร ไป อาบแดดบ่ ไป อาบแดดก็อาบแดด ไป ไปเล่นอาบฝั่งนู้น ไหน ไปฝั่งนู้น เฮ้อ นู่นไปอาบฝั่งนู้น ถ้าอยากอาบ เฮ้อ ไปอาบฝั่งนู้น เมย์ ไปอาบฝั่งนู้นอะ มา มานี่แม่ มา มาฝั่งนี้เร็ว เออ เอาเล่นเลย เอาที่สบายใจหนูเลย อ่ะ มา มา คลุมเจ็บ นอนลง เร็ว อาบแดดเร็ว จะได้เข้ากินอาหารแล้ว <laughs> เมย์ ถอยมา ถอยมา มา เมย์จ๋า มา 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 มาฝั่งนี้เร็ว มา มา เออ มา มา มานี่ มานี่เร็ว มา เร็ว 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 มานี่ มานี่ก่อน เมย์มา เมย์จ๋า มาฝั่งนี้ครับ เมย์มา เมย์มา มา มานี่ เจ้าหนูน้อย มา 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 หัวตึงแล้ว หัวตึงแล้ว <laughs> โอ้ หนูนี่ เอานอนลงแล้ว นอนลง คลุมแจ๊บ คลุม แจ๊บลง นอนลง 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 นอน คลุมแจ๊บ คลุมลง แจ๊บ เออ แจ๊บลง เล่นไหม คลุมแจ๊บ คลุมลง แจ๊บลง แจ๊บ แจ๊บลง แจ๊บ แจ๊บลง คลุมแจ๊บ แจ๊บลง เออ แจ๊บ เธอยังไม่กล้าเล่นครับ แจ๊บลง โอ้ ตัดเลย มีเสียง โอ้ ร้อนครับ เดี๋ยวควาญเขียวขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนครับ เพราะว่ากล้องเริ่มร้อนแล้วครับ โอ้ โอเค ตรงนี้อาจจะเย็นหน่อยครับ คลุมแจ๊บ คลุม รูปยับ รูป ยับลง ยับลง ยับ ยับ ยับลง ยับ ยับลง ยับลง ยับ โอ้ย เก่ง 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 โอ้ย ขอโทษขออภัยครับ ครับผม โอ้ย งานเข้าเลย อุ้ย ไหมเอ้ย ไหม ครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ